สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนง่ายๆสไตล์ละอองนะคะ วันนี้เราก็มาต่อกันที่แบบฝึกหัดกรรมตรงแล้วก็กรรมรองอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ละอองเอาแบบฝึกหัดนี้มาจากหนังสือนะคะ หนังสือที่ชื่อว่าน่าจะชื่อว่า Gramática del Uso อะไรแบบนี้นะคะ ข้อนี้นะคะขอให้เรานะคะ ให้เราเติมนะคะ เติมประโยคที่อยู่ในนี้นะคะ เติมอะไรเรียกอะไรเติมกรรมตรงกับกรรมรองนะคะ ที่อยู่ในประโยคนี้ให้เต็มนะคะ เพราะมันขาดหายไปนะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะเขาก็บอกว่าให้เรานะคะเอากรรมนะคะ กรรมที่อยู่ในกรอบนี้นะคะ ที่เขาให้มานี่นะคะ ไปเติมนะคะ ไปเติมในประโยค เพราะว่ามันขาดที่มันขาดหายไปนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ อันไหนมันขาดนะคะ เขาบอกข้อ 2 ดีกว่า นี่ข้อ 2 Jaime นะคะ Jaime trae otra servilleta por favor นะคะ Jaime เป็นชื่อคนนะคะ trae เป็นประโยคคำสั่งนะคะเพื่อนๆ otra servilleta servilleta ก็คือกระดาษเช็ดปากนะคะ กระดาษเช็ดปาก แล้วก็ por favor ขอร้องนะคะ ขอร้อง ถ้าเป็นประโยคคำสั่งเนี่ย ต้องตามด้วยขอร้องเนี่ยนะคะ เพื่อทำให้แบบประโยคมันไม่ดูสั่งเกินไปนะคะ ไม่ดูแบบเขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ดูให้เสียมารยาทเกินไปนะคะคำนี้นะคะเขาขาดอะไรคะเขาขาดคำกรรมนะคะ กรรมนะคะ ตัวนี้จะเป็นนะคะ ขาดตรงนี้นะคะ tráeme นะคะ สั่งเอามาให้หน่อยนะคะ Jaime นะคะ tráeme otra servilleta por favor นะคะ ก็คือtrae นะคะ น่าจะมี acento ตรงนี้ด้วย ก็คือเอากระดาษเช็ดปากมาให้ฉันหน่อยนะคะ ขาดตรงนี้ไปนะคะ me ตรงนี้นะคะ ข้อ 3 นะคะ camarero นะคะ camarero นะคะ ก็คือเรียกนะคะ เรียกคนเด็กคนเสิร์ฟนะคะ a mi mujer y a mí นะคะ พวกเรานะคะ a mi mujer y a mí ponga ponga มาแล้วนะคะ ประโยคคำสั่ง ponga dos cañas นะคะ por favor นะคะคำสั่งมาอีกแล้วนะคะ dos cañas cañas คืออะไร cañas ก็คือแก้วนะคะ แก้วที่ใส่เบียร์นะคะ ก็เรียกเป็น cañas นะคะ ก็ไม่เรียก vasos นะคะ ก็เรียก cañas เอาเบียร์สองแก้วมาให้หน่อยอะไรนะคะ ก็ประโยคคำสั่งตัวที่มันจะขาดหายมันจะอยู่หลังประโยคคำสั่งนี้นะคะ ponga นะคะ ponga nos นะคะ เพราะว่า a mi mujer y a mí ก็เป็นพวกเรานะคะ ก็เป็น nos ใช่ไหมคะ แล้วใช้คำว่า ponga นะคะ ponga ตัวนี้กริยา ponga เนี่ย มาจากกริยา poner นะคะ คือ poner ก็คือวางลงนะคะ วางลงนะคะ แล้วก็อยู่ในรูป subjuntivo นะคะ subjuntivo เพราะว่าเป็นประโยคคำสั่งนะคะ คือประโยคคำสั่งที่ใช้กับ usted นะคะ Usted เขาเรียก camarero คนนี้นะคะ ใช้เป็น usted นะคะก็บอกว่าก็เลยต้องอยู่ในรูป subjuntivo นะคะ ก็เป็น ponga นะคะ ข้อ 4 นะคะ este abrigo นะคะ este abrigo ก็คือเสื้อกันหนาวนะคะ me gusta mucho นะคะ ฉันชอบมากนะคะ ชอบมาก me llevo me llevo นะคะ ขาดไปหนึ่งนะคะ จะ llevo ฉันจะเอามันไปนะ ขาดอันไหนนะคะ ขาดกรรมนะคะ กรรมก็คือ me lo นะคะ เพราะเป็น abrigo เป็นเพศชายเนาะ me lo llevo ฉันจะซื้อมันนะคะคำว่า me lo llevo ก็คือ llevar คือนำเอานำไปนะคะ me lo llevo ฉันจะซื้อมันนะคะ ข้อ 5 นะคะ He comprado una moto nueva นะคะ ฉันซื้อรถ una moto nueva ก็คือรถ moto motocicleta นะคะทำไมอันนี้ทำไมเราเคยอธิบายไปแล้ว moto ลงท้ายด้วย o แต่ว่าเป็นเพศหญิง เพราะว่าชื่อเต็มๆก็ชื่อ motocicleta นะคะ ก็คือรถอะไรนะ รถมอไซค์นะคะ รถมอไซค์ ¿Quieres ver? เธออยากเห็นไหม อันนี้ falta นะคะ falta verla นะคะ ¿Quieres verla? นะคะ ก็เป็น la moto ใช่ไหม เป็นเพศหญิงก็ ¿Quieres verla? นะคะ ข้อ 6 นะคะ Has dicho a los vecinos que nos vamos de vacaciones นะคะ Has dicho เธอบอกนะคะ เธอบอก vecinos เพื่อนบ้านหรือยังว่า nos vamos พวกเราจะไป vacation นะคะ อันนี้ขาดอันไหนคะ ขาดนี่ค่ะ a los vecinos นี่นะคะ ตัวนี้เป็นกรรมนะคะ เอามาวางไว้ข้างหน้าค่ะ Les has dicho นะคะ Les has dicho a los vecinos que nos vamos de vacaciones นะคะ คือเอามาย้ำนั่นเองนะคะ Hijo ข้อ 7 นะคะ Estamos hablando contigo Hijo ลูก พวกเรากำลังคุยกับเธออยู่นะ อะไรเงี้ย ¿Quieres escuchar? ค่ะอะไรพวกเราเธอต้องการฉันพวกฉันกำลังคุยกับเธอน่ะ เธอจะฟังพวกฉันเธอต้องการจะฟังพวกฉันไหมนะคะ ก็เป็น escucharnos นะคะโอเคตรงนี้เป็น estamos พวกเรานะคะ เธอต้องการจะฟังพวกเราไหมนะคะ Qué bolso qué bolso tan bonito นะคะ Qué bolso tan bonito โอ้ยทำไมกระเป๋าสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้ยกระเป๋าสวยมากเลยอะไรเงี้ย Cuánto ha costado นะคะ ha costado ha costado ตรงนี้ก็คือเป็น el bolso นั่นเอง bolso เนี่ยมีราคาเท่าไหร่นะคะ ประธานในรูปนี้เป็น bolso เนาะเธอซื้อมาเท่าไหร่นะคะคำถามนี้ก็จะถามว่าอย่างนี้นะคะ Cuánto te นะคะ เป็นกรรมนะคะ te ha costado เพราะว่า เธอซื้อมาเท่าไหร่นะคะ เธอมันมีราคาเท่าไหร่นะคะ มัน cuesta เธอเท่าไหร่ ก็คือเธอจ่ายไปเท่าไหร่นั่นเอง ดังนั้นในประโยคนี้นะคะ te ก็เลยเป็นกรรมนะคะ เพราะว่า bolso เนี่ย nos cuesta นะคะ nos cuesta ก็คือมันมีราคาให้เรานะคะ มันมีราคาให้เราแล้วเราก็ต้องจ่ายใช่ไหมข้อ 9 นะคะ ข้อ 9 ¿Quiénes son estos? ¿Quiénes son estos? พวกเขาเป็นพวกนั้นเป็นใครนะคะ พวกนั้นเป็นใคร Ni idea Ni idea ก็คือไม่มีไอเดียนะคะ ไม่รู้นะคะ No no นะคะ ฉันไม่รู้จักพวกเขานะคะ ข้อคำตอบก็จะเป็น no อะไรคะ no estos no los conozco conozco นะคะ ฉันไม่รู้จักนะคะ ข้อ 10 นะคะ Has comprado las entradas para el circo นะคะ เธอซื้อนะคะ เธอซื้อ las entradas ก็คือใบเข้านะคะ ใบเข้า circo ก็คือโรงละครนะคะ เธอซื้อบัตรโรงละครหรือยังนะคะ No no compraré esta tarde นะคะ No compraré esta tarde ฉันจะซื้อมันนะคะ ซื้อมันบ่ายนี้แหละ ดังนั้นก็จะเป็น los นะคะ los las entradas เป็น las นะคะ ก็จะเป็น no นะคะ las compraré นะคะ esta tarde นะคะ มาดูนะคะข้อต่อมานะคะ Sí me enteré de que Rubén y Rocío se habían casado นะคะ อันนี้มา sí ฉันใช่ me enteré นะคะ me enterarse นะคะ แปลว่ารู้นะคะ เข้าใจนะคะ เข้าใจหรือว่ารับรู้แล้วนะคะ de que me enteré me enterase de นะคะ de algo นะคะ de ข่าวสารอันนึงนะคะ de que Rubén นะคะ Rubén ก็ Rocío เนี่ยเขาแต่งงานไปแล้วนะคะ แต่ว่านะคะ pero นะคะ pero no นะคะ invitaron พวกเขานะคะ invitaron เนี่ย a la boda เขาก็จะบอกว่าแต่เขาไม่เชิญฉันนะคะดังนั้นก็จะแบบว่า pero no me นะคะ no me invitaron no me invitaron a la boda นะคะขาด me ไปนะคะ ข้อ 12 นะคะ déjame déjame ปล่อยฉันนะคะ เป็นประโยคคำสั่งนะคะ esta novela นะคะ déjame esta novela เอาก็คือให้ฉันยืมหน่อยนะคะ ยืมหน่อย ยืม novela นะคะคือยืมนิยายเรื่องนี้หน่อย เรื่องนี้หน่อยนะคะ La semana que viene la semana próxima te devolveré นะคะก็คืออาทิตย์หน้าน่ะฉันจะเอาคืน ฉันจะเอามันคืนให้เธอนะคะ ขาด novela ไปใช่ไหมขาดที่จะมาพูดกรรม novela te la devolveré นะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ déjame esta novela นะคะ La semana próxima te la devolveré นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ แบบฝึกหัดนี้ก็ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่ามันมีถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้แบบว่ามีภาษาสเปนที่แบบเข้าใจระดับหนึ่งแล้วมันค่อนข้างจะยาก เพราะมันก็จะมี tense นะคะ เป็น tense grammar นะคะ อื่นๆเข้ามาผสมด้วยนะคะ แต่ว่าก็ลองพยายามนะคะ อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจมากมากเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ